กราบสวัสดีครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับ วันนี้ไม้สวยไม้งามไม้คัดเกรด double A ครับผมมาขวากกันเลยทีเดียวนะมีอะไรบ้างครับผมนะในราคา 240 ครับผมค่าขนส่ง 40 บาทเท่านั้น มีใครรับต้นไหนเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เหมือนต้นนี้ครับผมนะโอ้โหสูงประมาณ 60 กว่าเซนกันเลยทีเดียวครับต้นนี้บางกอกเนรมิตครับผมบางกอกเนรมิตดูฮะออกแดดได้ครึ่งวันครับผมนะแดดตั้งแต่เช้าถึง7ถึง 11 โมงได้เลยครับผมนะอ้าวต้นนี้บางกอกเนรมิตครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับ ต้นนี้ครับผมนะ
ขาว
กุหลาบขาวครับแม่ต้นนี้ฟอร์มสวย3ช่อเลยทีเดียวครับนะ240นะฮะนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยสำหรับกุหลาบขาวนะทนมากพี่น้องครับใบร่วงยากกุหลาบขาวสวยๆแบบนี้ครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆครับ3ช่องามๆให้ไปเพียง240เท่านั้นครับจาก290นะฮะนะอ้าวจัดไปครับผมนี่ไม้สวยๆครับนะต้นนี้ครับ พรอรุณครับแหมดูฮะสีแดงแดงพี่น้องฮะนะนี่คือไม้เกรด double A ครับเพราะเราคัดเกรดมาแล้วครับผมนะให้คุณได้ไม้สวยๆกันแบบนี้ครับผมฟอร์มใหญ่ๆเอาไปได้เลยครับในราคาเพียง240 บาทนะฮะนะอ่ะต้นต่อมาครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ ช้างเผือกครับพี่น้องครับช้างเผือกฟอร์มพุ่มใหญ่ๆไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ใหญ่มากกันเลยทีเดียวต้นนี้ช้างเผือกครับผมนี่สวยๆเอาไปครับนะอ่ะแล้วนี่ฮะ ต้นนี้ครับผมฮะ
พญาเพชร พญาเพชร
พญาเพชรนะมาดูฮะนะเพชรไม่เพชรพี่น้องครับดูสีดูลายดูทวดทรงซะก่อนฮะนี่คือพญาเพชรครับฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ในราคาเพียง240แหมสวยๆเลยทีเดียวครับผมนะเพราะเราคัดเกรดหัวกะทิมาให้กันเลยทีเดียวครับอ่ะสำหรับต้นนี้ครับ
โชคเศรษฐี
โชคเศรษฐีครับนี่ใครอยากเป็นเศรษฐีแล้วมีโชคหวยงวดหน้าครับผมนะเอาไปได้เลยต้นนี้ครับโชคเศรษฐีครับไม้ฟอร์มสวยๆครับผมนะอ่ะตามด้วยต้นต่อมาครับ
พาร่ำรวย
นี่เป็นไงฮะโชคเศรษฐีต้องพาร่ำรวยครับวันนี้ให้พิเศษไปเลย10 แถม 1ครับผมนะใครเอาต้นไหนก็เอาไปครับนะสวยๆแบบนี้แล้วต้นเดียวได้ไหมในหัวได้ครับผมนะเอาไปได้เลยครับต้นเดียวก็ขายครับนะอยากให้ทุกท่านนั้นได้ปลูกไม้สวยไม้งามแบบนี้ครับผมนะต้นนี้ครับพาร่ำรวยครับฟอร์มใหญ่ๆและกัดสีนะก็กัดตั้งแต่ขอบมาครับพี่น้องครับนี่แบบนี้ก็เลยทีเดียวใหญ่มากฮะราคาเพียง 240 บาทครับแล้วตามด้วยต้นนี้ครับ
รวยรุ่งโรจน์
รวยรุ่งโรจน์เป็นไงฮะนะตามด้วยรวยรุ่งโรจน์นะฮะพาร่ำรวยแล้วก็มารวยรุ่งโรจน์กันต่อเลยทีเดียวนะสูงประมาณ70 เซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวครับสำหรับรวยรุ่งโรจน์ครับนี่กำลังกัดสีกันเลยทีเดียวอ้าวใครรับก็เอาไปครับผมนะพร้อมกับเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ 063 697 4664 นะครับผมนะแล้วตามด้วยนี่ฮะ
มหาอำนาจ
มหาอำนาจครับนะใครอยากมีอำนาจอยากมีบารมีต้นนี้ครับไม่ควรพลาดนะฮะยิ่งกระสียิ่งแดงครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับไปใส่กระถางโอ่งใหญ่ๆพี่น้องครับนะแล้วไว้หน้าบ้านหน้าเรือนครับนี่เป็นสิริมงคลแน่นอนฮะมหาอำนาจครับผมนะฟอร์มใหญ่สวยๆแบบนี้ในราคาเพียง240 บาทโอ้โหดูฮะนะแล้วยิ่งกระสียิ่งแดงครับผมตามด้วยต้นต่อมาครับ
หายากม่วงมงคล
ม่วงมงคลครับหมดแล้วหมดเลยฮะมีเพียงกระถางเดียวครับเป็นไม้หายากครับผมนะสะสมกันได้เลยสำหรับม่วงมงคลครับผมนี่อ่ะ นี่ฮะนะเดี๋ยวรอแสงนิดนึงฮะ <laughs> นะสวยๆแบบนี้ครับผมนะอยากให้เห็นของจริงครับสวยกว่าในกล้องแน่นอนนะอ่ะมีใครรับม่วงมงคลก็เอาไปได้เลยครับต้นนี้ฮะสูงประมาณ60 เซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวเราส่งกันทั้งกระถางครับพี่น้องครับไม้หักไม้เสียหายยินดีคืนเงินครับผมนะอ้าวต้นนี้ครับ
เพชรพังงา
เพชรพังงาครับนานๆได้มาทีครับผมนะที่เป็นฟอร์มพุ่มสวยๆแบบนี้ใบครบๆกันเลยทีเดียวครับเพชรพังงาครับผมนะดูสีสิครับจัดจ้านมากนะสำหรับเพชรพังงาครับแล้วเราการันตีได้เลยครับเพราะเรานั้นเลือกไม้เกรด double A พี่น้องครับนะไม่ใช่ใบที่จะสุดจะร่วงไม่ใช่ครับนะแต่เราเอาใบที่แข็งแรงครับผมนี่โชว์กันเลยทีเดียวครับว่าของเราของดีฮะนะราคาถูกแน่นอนฮะแล้วตามด้วยต้นนี้ครับ
ลูกเติมทรัพย์
ลูก เติมทรัพย์ครับแหมนี่เอาใครอยากร่ำอยากรวยอยากให้มีลูกดีครับนะต้นนี้ครับลูกเติมทรัพย์ครับเนี่ยซื้อไปฝากพ่อแม่ก็ได้ฮะนะลูกเติมทรัพย์ครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับผมนะลูกเติมทรัพย์ครับฟอร์มพุ่มใหญ่เลยทีเดียวฮะ
มีไม้ในหัวมีแต่แบบโอ้โห
อ่ะต้นนี้ฮะ
เพลินจิต
เพลินจิตฮะ next station เพลินจิตฮะนะสวยๆแบบนี้ดูสิครับแหม สีสันสวยงามเลยฮะนะเอาไปครับผมนะเพลินจิตครับ ตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ครับผมนะ
บางกอกน้อย
บางกอกน้อยครับนี่เราอยู่ในเมืองกรุงเลยพี่น้องฮะไปเพลินจิตแล้วก็มาเที่ยวบางกอกน้อยต่อครับผมนะเพื่อไปเจออังสุมารินบ้างฮะนะบางกอกน้อยครับผมต้นนี้ฮะเอาไปได้เลยครับผมนะ240ครับตามด้วยต้นนี้ครับนะใครอยากรวยอยากมีโชคอย่างไม่มีสิ้นสุดครับต้นนี้ นับอนันต์ครับผมนะยิ่งกัดสีนะสีจะชมพูกว่านี้ได้อีกครับผมนะนี่เป็นไม้ที่สวยมากครับนับอนันต์ใบชั้นๆสลับเป็นฟันปลานี่ซ้อนกันเรียงรายกันสวยมากเลยทีเดียวครับนับอนันต์ครับผมนะเอาไปครับต้นนี้นับอนันต์ครับ
แก้วโกเมน
แล้วตอนนี้ครับเอลโกเมนนะฮะกำลังกัดสีแดง แดงแบบนี้พี่น้องดูฮะนะแล้วมันสวยสวยฮะนะแก้วโกเมนครับผมนะในราคาเพียง240 บาทนะนี่คือไม้หัวกะทิคัดเกรด double A มาให้ท่านกันเลยทีเดียวครับแก้วโกเมนครับผมนะแล้วนี่ฮะ
แน่นมากเลยค่ะนี่
นี่ดูพุ่มดีครับผมนะเพชรตาแมวครับพุ่มใหญ่ๆอลังการแบบนี้ครับผมนะฟอร์มใหญ่มากพี่น้องเอ้าเราจัดเตรียมให้ท่านแล้วครับนะใครอยากได้ต้นไหนก็ add ไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมนะนี่ไม้สวยๆรอคุณอยู่ครับแล้วนี่ฮะนะ Pink Lady ครับเราคัดแต่ฟอร์มใหญ่ๆมาให้คุณครับทำไมถึงได้มีตรงนี้ถูกไหมทำไมตรงนี้ผมถึงเลือกมาแบบโล่งๆให้คุณรู้ไหมเพราะว่าอะไรฮะ Pink Lady ชอบแบบลมโกกลมผ่านได้ดีครับแล้วใบเขาจะสวยใบเขาจะงามแบบนี้ครับคัดไม้มันต้องคัดเกรดคุณภาพให้ส่งต่อให้กับท่านแบบนี้เอาไปเลยครับ Pink Lady ครับผมนะอ่ะต้นต่อมาต้นนี้เลยครับผม
อ่ะลูกไม้สักต้นนึง
ลูกไม้สวยๆต้นนี้ครับนะให้ไปเลยทีเดียวครับต้นนี้ลูกไม้ครับผมนะนี่สีสดใสแบบนี้ครับนะใครเป็น ชอบสีส้มสีอะไรในต้นนี้กันเลยทีเดียวครับนะเอาไปได้เลยลูกไม้ครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้ครับแล้วตามด้วยต้นต่อมาครับ
พระร่วงโรจนฤทธิ์
พระร่วงโรจนฤทธิ์ครับนำไม้แพงฮะเรามาขายถูกครับในราคาเพียง240 บาททุกกระถางฮะนะแล้วก็มี10แถม1กันเลยทีเดียวครับนะพระร่วงโรจนฤทธิ์ครับต้นนี้ฮะนะอ่ะมีใครอยากได้ต้นไหนชอบต้นไหนก็โทรมาตามเบอร์ที่บอกได้เลยแล้ววันนี้พิเศษครับวันนี้พิเศษครับนี่ฮะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับใจแอนครับผมนะใหญ่มากนะแล้วกำลังกัดสีเมื่อวานนี่ให้ดูแม่พันธุ์ไปแล้วครับผมนะสำหรับใจแอนฮะแล้ววันนี้ครับมา รอให้กันสักต้นฮะนะในราคาเพียง350 บาทจัดส่งฟรีครับใจแอนฮะไม้สวยๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆนะฮะนะแล้วกัดสีนี่สีสวยแน่นอนนะสำหรับใจแอนพี่น้องครับนะนี่ในกล้องนี่ไม่สู้ของจริงเลยนะครับผมนะเอ้าโทรมาตามที่บอกได้เลยครับวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม